นะทุกคนไอสัตว์คนรู้ไม่เลยละ
โอ้ยเพิ่มขึ้นพ่อ
เนี่ย
3,000แล้ว
พี่ชอบอันเนี้ย ฮีหอมฮีหอมฮีหอมเนี่ย
แต่อันนี้ก็หอมนะ
อันนี้หอม
เนี่ย
ไม่ถ้าเราใช้สบู่ตัวนี้แล้วก็กินโกวาล่าไปด้วยนะพี่เลิศ
กินหมดแล้ว
ถูกต้องถูกต้องต้องไปควบคู่
เด็ก
หอมสดชื่น
กัน
ธัญญากลับมาต้องกิน4 เม็ดเลยนะ
ใช่ต้องควบคู่กัน
เนี่ยกลับมาต้องกิน4 เม็ดเลยนะธัญญา
4 เม็ดเลยเหรอ โอ้ยแทบไม่ได้แก่ขนาดนั้นพี่
ไม่คือเราไม่ได้เจอกันนานไง กลับมาต้องกิน4 เม็ดแล้วก็ทานี้ด้วยนะ
ทานี้เอานี้ล้างเอานี้ล้าง
ทานี้
เขาเรียกว่าถู
แล้วนี้ทาเต่า
ทาเต่า
สบู่
ทาตัว
แดกวิตามินซีกินที่เบอร์โอเคครบลูกเจอกัน
ใช่ แล้วก็ทาครีมด้วย
ไม่อันนั้นอะไอเซรั่มกับ booster cream อะเอาไว้ทาแบบจักแร้ดำตูดดำอะไรเงี้ยเอาไว้ทา
ทางง่ามง่ามดากง่ามดาก
อันนี้ใช่ไหมอันนี้ทาเต่าตูดดำ
เซรั่มก่อนแล้วก็
เนี่ยเนี่ยทางง่ามทางง่ามค่ะ
booster cream
เซรั่มเสร็จแล้วทาครีมต่อ
หอมมากนะตัวนี้ทำกับทรายมาดามฟินค่ะตัวนี้หอมมาก
เนี่ยเจ้าของมานั่งอยู่นี่
ใช่นี่หอม
คือ
ใคร
คนที่จะแพ้ดำ
แอคมาเหรอ
ง่ามขาดำนี่คือใช้ดีใช่ไหม
ไหนมึงทำไปไหนดูเลย
ใช่
ปีเลย
แล้วทำไมแอคไม่เข้าหน้าจอ พี่เดี๋ยวคนดูก็น้อยลงหรอกไปทำปฏิกิริยาไม่งดงาม
ปฏิกิริยาอะไร
คือเกิดมาไม่เคยมีคนดูน้อยขนาดนี้นะไปแล้วกูอ่ะ
ก็พี่ทำท่าน่าเกลียดอะถ้าทำท่าน่าเกลียดมันปิดกั้นคนดู
เอาก็ทำให้ดูจริงๆอะทาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อย่าไปทำท่า
มึงก็ถอดแว่นดิ
ก็สายตายาวอะ
เนี่ยชอบเนี้ยหอมนี่หอมนี่หอม
พี่ย่าผัดจะติดใจอันนี้มากนะพี่ย่าต้องล้างทุกวันแล้วเนี่ยอันเนี้ย
จะลงล่าง
มันติดใจจริงๆ
นะ
แต่คือนี้เอากลับบ้านสิ
นั่นน่ะถ้าใช้สบู่พิงออร่าแล้วกินโกวาล่านะคนที่มีปัญหาเรื่องแห้งแสบคันนะช่วยเลย
กูนี่กลับบ้าน
เอากลับบ้านสิอันเนี้ย
ใครที่ไม่อยากไวทองเร็วนะโกวาล่า2 เม็ดก่อนนอนนะจ๊ะ
อันนี้กันไวทอง
ยอดขายไม่ขึ้นเลย
อันไหนคะอันไหนคะ
อันนี้ค่ะกันไวทอง
อันนี้ ใช่ไหมผู้ชายทานได้ไหมพี่ย่า
โกวาล่าใช่ค่ะ2 เม็ดก่อนนอน ถ้าผู้ชายทานก็ผิวพรรณจะสดใสผิวพรรณจะมีน้ำมีนวล
ใส่มาดาม
แสดงว่า
จะกลายเป็นเพื่อนสาวกับภรรยา
อันนี้ผมก็ทานได้สิพี่ย่า
ได้สิคะจะได้ผิวพรรณสดใสผ่อง
ฉันทำนมผึ้งหกใส่มาเฟียว่ะ
ไหนไหน อร่อยอร่อย
เดี๋ยวก็ได้สูตรใหม่อีกหรอก
ไปแล้วขอโทษ ฉันก็ถูก
ใครที่มีปัญหาเรื่องการนอนนะโกวาล่า2 เม็ดเลยจ้ะ
โกละ2 เม็ดนอนหลับ
กูเดาว่าคืนนี้ไม่หลับกันทีเลย มัวแต่เงียบเลยโอ้ย
ไม่หลับแล้วทำอะไรอ่ะ ลากโกวาล่าขึ้นมาดีโกวาล่าสำหรับผู้หญิงวัยทองนะโกวาล่า
โกล่าขึ้นมาโกล่าไปไหนแล้ว โกล่าอยู่นี่อันนี้
โกวาล่าตัวนี้นะ2 เม็ดก่อนนอนนะจ๊ะแล้วพี่เป๊กถืออะไรนั่นน่ะ
ช็อตลิฟ
ช็อตลิฟอันนี้สั่งวันที่8ได้กินวันที่8
แต่ต้องสั่งวันที่4 ถึงวันที่ 5
ล่าเอาของโชว์ด้วยปักตะกร้าไม่มีของเดี๋ยวผิด
6
4 ถึง6
กฎ
4 5 6
3 วัน
ล่า
4 5 6ได้กินวันที่ 8
เอาของไว้หน้าจอด้วยปักตะกร้า
แต่มัสมั่นโคตรอร่อยเลยอ่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ยฟังหน่อยดิ
ไปทักร้าน
ฟังหน่อย บอกว่าเราปักตะกร้าเราต้องเอาของวางไว้ไม่งั้นเดี๋ยวโดน
ว่า แล้วปักยังอ่ะก็ของวางอยู่นี่ไงมันแค่เปลี่ยนกล้องแล้วมันเลยมองไม่เห็นเมื่อกี้ก็เห็น
มันไม่เห็นหน้าจอมันไม่เห็นต้องวางให้เห็น
มึงยี่อะไรเยอะแยะขนาดนี้ก็เอา
วางให้ชัด
อย่างนี้เลย
ถือไว้
ทำไงดีล่ะ
เออถือไว้เลย
เยอะ
เจอกิน
เออถือไว้หนีไว้หนีไว้เออถือไว้
ดอก สัตว์
อ่ะพี่ลองขายแบบรวดเดียวดิ
เนี่ย ไม่กูถืออย่างนี้เหรอ
ลองขายรวดเดียวดิ
ต้องลองอย่างนี้เลยเหรอนี่บ้าวะเนี่ย
เออ ลองขายรวดเดียวดิ
คนบ้าเหี้ยถือ
พี่ลองขายรวดเดียวดิ พี่ลองขายแบบรวดเดียวเลยดิ
อ่ะโอเค
ขายรถเดียวเลยมามีอะไรบ้าง
โอเค ตื่นเช้ามาแดกสีเลศกินกาแฟไปก่อนนะ
ให้ตื่น
สัก10 โมงแดกวิซี
วิซีอยู่ไหนวิซี
นี่
10 โมงกินวิซี
ไม่ใช่นะ กินวิซี พอเที่ยงแดกมาเฟีย
อ่า
แดกมาเฟียแต่ทาครีมให้หอมๆหน่อยบ่ายๆทาง่ามดากนิดหนึ่งใช่นี่ใช่นี่
คำค่อยตา
น้ำหอมฉีดไหมน้ำหอมฉีดตอนไหน
น้ำหอมฉีดข้างๆเดี๋ยวค่อยออกไปเที่ยวไง
โอเค
ออกไปเที่ยวไปฉีดน้ำหอม
ร้านนี้โกน่ากิน
ใค รจะฉีด มูนหรือว่าโอเชียนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ กลับมาทางง่ามดากด้วยนะด้วยเนี่ย
หล่นแล้ว
ไอ้สัตว์
เออ
เดี๋ยวค่อยเก็บ
พวกมึงนี่แม่งให้กูถือขนาดนี้
แล้วโกวาล่าล่ะโกวาล่ากินตอนไหน
โกล่ากินตอนไหน
โกวาล่ากินตอนไหน
ว่า 2 เม็ดก่อนนอนไง6 โมงเช้าก็ฉ่ำเลย
เออ แล้วไฟเบอร์
ยังไม่
พี่เบอร์ล่ะพี่เบอร์กินตอนไหน
ฉันแต่เช้าเลยเหรอคะ
เอาแต่เช้าไง
โอเค
จำไม่ได้เหรอ
เคารพธงชาติ
เคารพธงชาติ
พี่เบอร์ล่ะพี่เบอร์ล่ะพี่เบอร์
พี่เบิร์ดเอามันเป็นขบวนรถไฟเลย
ออกกี่โมงเนี่ย
ถ้าพี่เบิร์ดแดก4 ทุ่มออกตี 5ของพี่อ่ะ
อ่ะแล้วจะฉ่ำยังไงไหวล่ะมันมัวแต่ออก
ก็เอาพี่เบิร์ดออกก่อนแล้วค่อยฉ่ำ
โอเค
มันคนละประเภทกัน ใช่ไหมธัญญาบางทีธัญญาก็พี่เบิร์ดออกกันแล้วค่อยฉ่ำ
หมดยังเนี่ยยังมีอีกไหมครับ ยังมีให้ถืออีกไหม
นี่เซรั่มก็ต้องทา
นี่ทางง่ามดักแล้วเนี่ยนะ
ให้จักรแลขาวตูดขาว
แต่พี่ทางให้มันละ
ห้ามพูดคำว่าลาลาห้ามพูดคำนั้นต้องบอกดำตรงไหนทาตรงนั้น
คำไหนห้ามพูดนะ
โอ้ล่าไอ้นี่มันเหมือนเลยอ่ะ
พูดเหรอ
เมื่อกี้ที่ลาพูดอะ
นึกว่ากิน
ไม่ใช่เหรอ
ไว้จะห้ามพูด
โอ้ยเห็นได้ยากเลย
อ๋อ
อยากอะไรคะ อยากกินบะหมี่มาเฟียถ้าอยากกินบะหมี่มาเฟียต้องกดตะกร้า
จ้ะ
ใช่
ยกลังด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดกดยกลังตอนนี้คุณมีสิทธิ์ได้ไปกินข้าวบ้านคุณเป๊กรอบที่สองรอบที่สองวันที่เท่าไหร่นะคะ
ถูกต้อง
สอง
วันที่
วันที่สอง
2 พฤศจิรอบแรก31 ตุลา รอบสอง2 พฤศจิรอบสองเนี่ยจะสุ่มจับฉลาก
เจ้าของโรงพยาบาลเวชธานีใจดีมากครับ
เป็นน้าผมนะครับ
ใช่
ไม่ว่างเลยพ่ออ่ะพ่อถือของหน่อยค่ะ
เวทานี นับเอิญใจดี
นักเปิ้ลใจดีนะเปิ้ลหาให้ทุกวัน
เจ้าของเวทานี
แม่ไปอเมริกาค่ะแม่ไปเที่ยวอเมริกา
ใช่ค่ะ
แม่เป็นเหลา
เรา
ได้ก็เห็นหน้าหน่อย
ไม่ได้นะ
มันก็เห็นมาตลอดนะ อันนี้ถือจนเมื่อยแล้วเนี่ย มันต้องกดนะกาแฟสีเล็กกินตอนเช้า
สีเล็ก
อ่ะพี่เป๊กขายกาแฟดิ
ถัดมา กินบะหมี่มาเฟียเสร็จจากบะหมี่มาเฟียเสร็จจากบะหมี่มาเฟียทำอะไร
สีเล็ก ก็แตก
ทานี่
ไปดูก่อนไปดูก่อนไปดูก่อน
ไปต้องไฟเบอร์
ไม่
ไฟเบอร์ก่อน
เสร็จจากบะหมี่มาเฟียทานไฟเบอร์
ห้ามพูดอันนั้นต้องพูดพี่เบอร์ต้องพูดพี่เบอร์
เบอร์
พี่เบอร์
ห้ามพูดเต็มคำ
ไอสัตว์ไม่พูดก็ได้นะเย็ดแม่เรื่องเยอะเกิน
พี่
จะเพิ่งขึ้นจ้า
พูดประโยคอย่างนั้นได้ยังไงเดี๋ยวช่องก็ปลิวหรอก
ทาริเบอร์เสร็จปุ๊บ
พี่เบอร์เสร็จ
ทาครีมทา
ทีไม่พี่เบอร์เสร็จไปล้างหอยก่อน
ครีม
ล้างหอยล้างฮีคือพี่เบิร์ดเนี่ยบางทีเรา
ล้างหอยเสร็จทีนี้ยังไงหอม
พี่เบิร์ดออกแรงละพี่เบิร์ดออกแรงกระเด็นเข้าฮีต้องล้าง
อ่ะก็เลยต้องล้างหอย
หอย
ล้างหอยเสร็จ ล้างหอยทำไงต่อ
อันนี้เราแนะนำเลยนะหอมมาก
กินกาแฟไปยังวะ
ที่จะดม
นี่ถ้าทางจะชอบ
ยิงออร่าหอม
ไม่กิน
แต่ทุกคน นี่ผู้หญิงต้องกดนะคะดูถ้าทางชอบมากนะทุกคน
ใครซื้อไปนะพี่จะไปช่วยเทส
ยิ่งกว่าขายยิ่งกว่าบะหมี่มาเฟียอีก
พี่จะไปอะไรนะ
แม่ แสดงว่ากินนี้ได้อยู่
นิโค ไม่กินได้เลย
อ่ะลืมกินวิซีว่ะทั้งวันแล้วลืมกินวิซี
อ่ะ ต้องกินวิซี เอาไปล้างหอยเสร็จกินวิซีวิซีเสร็จไปไหน
วิซีอะไรนะ
วิซีไลโป ไลโปผสมกับรอยัลเจลลี่
เหมือนจะจำไม่ได้นะ
จำไม่ได้แล้วพอกินวิซีเสร็จไปอาบน้ำฉีดน้ำหอม
ล้างล่ามดาบ
น้ำหอม ล้างไปแล้วล้างแล้วค่อยกินไง
มึงลืมแข่ง
ดมใหญ่เลยนะน้องหอยหอมมาดมใหญ่เลยนะพี่เป๊ก
เด็กแล้วมาเฟียตอนเที่ยงไง
มาเฟียกินตอนเที่ยงกินเสร็จ
ดูดิพี่เป๊กดมใหญ่เลยอะ
ไล่ใหม่ตอนเช้าเช้าเลยกินกาแฟสีเรศ
ยิ่งออร่า
กินกาแฟสีเล็กไม่เอากัน
สบู่ถูตัวได้ค่ะคุณเมอร์เบอรี่ถูตัวได้ค่ะ
ต้องกินนี่ ไฟเบอร์กินไฟเบอร์นะตื่นเช้ามากิน
ถูหน้าถูตัวถูน้องได้เลย
กาแฟสีเรศ
กาแฟสีเล็ก
พิงออร่าเหรอคะช่วยเรื่องผิวกระจ่างค่ะแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวและใช้กับน้องของเราได้ด้วยปรับค่าสมดุล pH ค่ะ
นี่ อ่ะสายๆกินข้าวเสร็จแล้วกินวิซี
ประกาศรายชื่อได้ยังเขาประกาศไปแล้วครับ
เขาประกาศไปแล้วค่ะประกาศชื่ออะไร
เขาประกาศไปแล้วครับเมื่อกี้ประกาศรายชื่อ20 คนไปแล้วครับ
คุณโอ๊กกี้รอวันที่2หรือ31คุณโอ๊กกี้รอวันไหน วันที่3 วันที่31ประกาศไปแล้วนะ
อยากเยียงตา
มีไหมมีอยู่ตรงนี้ไหม มีรายชื่ออีกไหมเดี๋ยวทวนให้เร็วๆใช่สบู่หอยเนี่ยพูดตรงๆซื้อเถอะ
ไปดมในสบู่
ลากไปล้างเอาไปล้าง
ไม่ สบู่หอยเนี่ยซื้อเถอะค่ะเพราะว่ามีชอบ
ลิลาต้องเรียกสบู่น้องหอย
สบู่น้องหอย
ใช
ทาน่เจทานได้ไหม
กาแฟทานเจได้ไหม
กาแฟเจได้ไหมวะ
ล่าลองอ่านดิสารสกัดอะลองอ่านดิ
มันมีไอ้นี่นะ
ข้างหลัง
ทานส้มได้ไหมล่ะ เดี๋ยวนะมันมีอะไรบ้างวะ เจทานกาแฟได้ปะล่ะ ผักโขมแอปเปิ้ลโกจิค่ะ ที่เจได้
ทานได้ไม่มี
ไม่มีเนาะ ทานได้
เพราะว่าความมันเรามาจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน่ะ
ใช่ สบู่หอยนี้สบู่น้องหอยนี้ต้องซื้อนะคะสำคัญมากพี่เป๊กพูดถึงบ่อยพี่เป๊กชอบมาก
พี่เป๊กชอบมาก และอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือครีมทากับเซรั่ม
งามจากไหม
ทาต้องทาคู่กันเหรอ
เนี่ย
ค่ะคู่กันค่ะ